ไม่เห็นอ่ะเขายังได้เขาได้ยินแต่เสียง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีคนอยู่บนภูเขาตรงนี้
อ่ามีคนอยู่บนภูเขาเหรอ
นี่ยังสวย
ใครมีตังค์บ้างอะโก้โก้มีตังค์ป่ะโก้พี่ขอตังค์สามเหรียญหน่อย
เออพี่ ขอตังค์สามเหรียญเธอ
ดูรถผมพี่น้ำ
ขอตังค์สามเหรียญหน่อยเฮ้ย
พี่
รถอย่างเท
จอด
่
ให้หมดตัว
โอเคครับ
ให้หมดตัวให้หมดตัว
เดี๋ยวผมไปเคลียร์กับที่บนเขาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปด้วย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 
มีตี้บนเขาด้วยพี่
ไปพี่ไปด้วยพี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
โอ้ยไปด้วยดิคนอื่นไปไหน
มันนั่งได้สอง
นั่งได้สองนั่งได้สอง
เฮ้ยทำไมนั่งได้แค่สองคนวะ
นั่งได้แค่สองนั่งได้แค่สอง
พี่เบสไป
ไปไปเลยไปเลย
ไปเบิกรถแลมโบกินี่มาเลย
อยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้มี
พี่เบสผมมีรถแลมโบเหมือนกัน
แลมโบ ปากานี่ไม่ใช่แลมโบกินี่ปากานี่
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอ้ย
พี่เบสผมก็มีเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขี่ไปนะรอก่อน
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
ไปพี่เบสไปหนูมีรถแล้ว เย้ พี่เบสตายแล้ว
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันวิ่งมาจากนู่นอ่ะวิ่งมาจากบ้านนู้น
กระตุกกระตุกข้างหน้าข้างหน้าห้ามจอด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 อืมจอดเลย <laughs> ห้ามจอด เห็นป่ะเห็นรถป่ะ
ไปไงไปกับโก้ จะต้องจอดปากานี่ปากานี่รถปากานี่ไปนู่น
เบสไปเปล่าพี่เบส
ไปไปไป
ไปเลยหนูกำลังขี่ขี่ไวที่สุดขี่ไวมากขี่ไวมาก
ยัดเลย น่าจะ
พี่ยิงพี่ยิงพี่ยิงเลยเดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวผมไปเอง
โต๊ะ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 
ไปไม่ทันเขาจะน็อกก่อนอ่ะ
เอาใครจะน้องก่อนระหว่างผม
ยื้อไว้นะยื้อไว้นะกำลังไปกำลังไป
แล้ว
ไปปั่นจักรยานมา
ผมเองครับ
โอเคโอเค
ทีมอยู่ตรงไหนอ่ะหมดแล้วเหรอ
อุ้ยมัน มันมีรถพี่มันมีรถ มันขี่รถมันขี่รถ เฮ้ยพี่มันใครเป็นรถพี่
กดเป้าผิดไม่ได้กดออโต้กดแบบ ตายไปโง่ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ขยะโอ้ยเอ้า
ไอ้เหี้ยหัวร่วงเลยอ่ะ
มันอยู่ไหนอะ มันอยู่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้พี่น้ำมันอยู่ข้างหลังเนี่ยเรา ระวังระวังระวัง
เอ้า โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโทรศัพท์หัวควย
บอกระวัง
ไปชนเหี้ยเลย
มันอยู่บนเขา มันอยู่บนเขาระวังบนเขานะ
พี่ผมไม่มีลูกกระสุนด้วยซ้ำที่จะเล่นกับพวกมันมีไหม
อย่าไปหย่องมันอย่าไปหย่องมัน
อุ้ย
เฮ้ยเธอระวังที่หลัง
ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงกูอยู่ตรงนี้
มันมองเห็นเนี่ยมันอยู่สูงกว่าเรา
รู้ดีเกินไปแล้วไอ้สัส
โน่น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 มันอยู่นู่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 น
เออให้หนูหน่อยนะจ๊ะ
ไม่น่าไปขโมยแลมโบกินี่มาเลย
มันลงมาตรงหิน
ขโมยแล้ว
พี่เดินกับพี่เราขโมยแลมโบกินี่มา
พี่ผมยิงหัวได้นั้นนึง
ใจเย็นอย่าเข้าคนเดียวอย่าเข้าคนเดียวอย่าเข้าคนเดียว
เออ
ผมโดนคุมกำเนิดแน่
<laughs> ไอ้เหี้ย
ตายปะ
เป็นไง อ๋อมันคนละตี้กันนี่หว่า
Thank you
ใช่
มีอีกนะมีอีกนะ
พี่ผมอยากเล่นสลิงอ่ะไปเล่นโหมดอีเวนต์ไม่ได้หรอ
บอกแล้ว
ยังไงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา
อุ้ยพี่น้
นี่นี่มันอยู่
อ่า
ตรงไหนวะเนี่ย
นี่อยู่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 นี่สวยหงายท้องเลย
ตายตายตายเฮ้ยทันทันไหมทันไหมเนี่ย
มาเร็วๆด่วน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 
ก่อนไปที่อา
ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย ด่วนด่วนด่วน
โอเค
เออสวยสวย
เออ
ำยอด
ข้างบนเขาข้างบนเขา
มียาป่ะน้องเบสมียาป่ะน้องเบสมียาป่ะ
พี่พี่
โอ้
สมุกสมุกก่อนสมุกก่อนสมุก
เนาะ
แต่กูก็จะไม่รอดแล้วอีกคนนึงให้ตายเถอะ
ให้เพื่อนก่อนสมุกให้เพื่อนก่อน ไม่มียาไม่มียา
มันเลือดเขาไหลไวมาก
เขาจะไปช่วยยังไงเล่าโอ้
สมุกสมุกสมุกก่อน
อะ กูไม่สน
สมุกให้ก่อน
มาร์คมาร์ค
เออยิงให้หนูหน่อยฝากยิงให้หนูด้วย
เอาสโมกก่อนได้นะเธอ
ไม่มี smoke
ไหนวะเนี่ย
smoke ใช้เธอช่วยเธอเป็นลูกแรกแล้วไง
เดี๋ยวนะเอ้า ไอ
เห็นแล้วไง
พี่หาอยู่พี่หาอยู่
โอ้ยเจ็บเหลือเกินครับพี่เลือดข้างหลอดแล้ว
มันล้มไปแล้วมันล้มไปแล้วนี่เขาเอาให้ ปาไว้ปาไว้ปาไว้
ยังยังยัง ไอ้เหี้ยนอนว่ะ
ทำไมปลาช้าจัง
กำลังกดให้มันไอ้นั่นปาเลย
แล้วมัน มีที่ฟาร์มดิ
ต้องเอารถเข้าอ่ะ
นี่ไงพี่รถตรงนี้มีตั้งหลายคัน
เสียรถไปแล้วผมวิ่งช้าไปนิดนึง
ไม่มันเข้ารถไม่ได้ ขึ้นรถไม่ได้เลยพี่น้ำพี่น้ำเอารถมา
มันอยู่ไหนวะ
ครับ
อยู่หลังพี่น้ำอ่ะ
มีรถเหรอ
อยู่หลังคนเนี้ย
เจอแล้ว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 เธอเห็นปะ
เห็นไหนเห็นไหนวะ
ตรงตรงหลังหินนี่หลังหินนี่เดี๋ยวมา
โอ้ย ช้าแท้
ประมาณนั้นแหละ ตรงนั้นตรงนั้น
โอ้ย เชี่ยแล้วข้างหน้าเขามีทอง
สวยสวยพี่ชาย
ตายแล้ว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 
ไหนน้องเบสรถอยู่ไหนอะน้องเบสบอกว่ามีรถอะ
เราเดินเอาแลมโบกินี่กลับมาพี่ยาม
เอาแลมโบกินี่กลับมา คิดถึงมันอยู่อ่ะ
ไอ้พวกที่ ไอ้พวกห่วงรถอ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ เนี่ยชอบเล่นด่านแบบนี้เลยอ่ะผมกลัวตายเกินอ่ะถ้าไปเล่นด่านปกติไม่เคยกลัวตาย
อยากกด
โอ้โหมัน
ต้องทำกับเขา เพื่อเพื่อฆ่าเขาก็
ไปพี่ชาย
เดี๋ยวผมเอาแลมโบกินี่มายิง
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
ใครยิงใครยิงใครยิง
คุณนึกว่าใคร ไป
เข้าวงได้แล้วมั้งพวกเรา
เอ้า แลมโบกินี่ที่ไหนแล้วปากานี่ ปากานี่แลมโบกินี่เฉย
พี่น้ำเข้ามาแล้วเธอ เฮ้ย เดี๋ยวเขาไปรับเดี๋ยวเขาไปรับ เขาไปรับเดี๋ยวเขาไปรับ
รับโก้ย เนี่ยจริงๆว่าจะเปิดคันนี้แหละแต่ไปเปิดชุดอัพหมดก่อน
อืม เฮ้ยมีรถข้างหน้า รถอะไรเนี่ย
เนี่ยเราไปกินตังค์ห้าสิบบาท
มีคนหรือเปล่า กระตุกมาก ทำไมพี่กระตุกวะ
เห็นอะไรแบบ เลย ช่วยพี่น้ำเลยพี่น้ำเขาหาคนอยู่แล้ว หาเรื่องหาเรื่องเลยหาเรื่องเลย
พี่น้ำข้างหน้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้าหลัง เอ้า
อ้าว
โดนกูได้ไงวะไอ้เหี้ย พี่น้ำฝั่งนี้พี่น้ำหลบก่อนหลบก่อนพี่พี่ชายเออ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น้องตรงนี้ตรงนี้พี่นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
โอ้ยพี่ โอ้ยเด้อ
พี่น้ำดึงได้พี่ตรงนี้
ยิง
กี่ตัววะ เออสวยสวย
เออเออ
สมุกสมุกสมุก
เอแล้ว
มันกดอยู่มันกดอยู่
แล้ว ไม่ไหวแล้ว หนูหน้ามืด
มันมาแล้ววะ
หนูหน้ามืด
อ่า
ระเบิด